สวัสดีพี่น้องจ๋า มากินปิ้งไก่บ้านกับสาวหน้าลาว สาวหน้าลาวปิ้งเบิดโตเลย พู้น ไก่บ้าน พอดี พอดีพี่น้อง ปิ้งเบิดโตเลย มากินนำกัน พี่ น้ำจิ้มแจ่วสาวหน้าลาว อันนี้เป็นเครื่องใน เครื่องในไก่บ้านเด้อ ไก่บ้านซุมื้อนี้โล 90 บ่เพิ่นว่า แต่ว่าบ้านสาวหน้าลาวบ่อึด <laughs> แซ่บเด้อพี่น้อง มักกินคือกันบ่ เครื่องในมันนี่บางคนเพิ่นก็บ่มักเด้อพี่น้อง บ่ว่ากัน จะแม่นอยากเหี่ย คั่วไก่สามโตพี่น้อง คั่วไปได้กินซื่อนี่ล่ะ จิ้มแจ่ว ไก่บ้านนี่มันสิแซ่บ สิบ่คือไก่พันธุ์ ผู้ใดกะ ห่าลางคนก็บ่มักดอกหวา ไก่เลี้ยงก็เลี้ยงบ้านๆ ล่ะพี่น้อง ปล่อยอยู่นำท่ง ไก่ตัวบ่ใหญ่แฮง เฮาสิปิ้งเบิดโตพี่น้อง บ้านสาวหน้าลาวมักสินิยมปิ้งเบิดโตจั่งซี้ ไก่ตัวบ่ใหญ่มาก ย้านมันบ่สุกว่าติ มันสุกอยู่เด้พี่น้อง สุกอยู่จ้า สุกอยู่ สุกอยู่ ไก่มันโตบ่ใหญ่ แต่ว่าโตส่ำนี่คือพอดี ต้มก็แซ่บ ปิ้งก็แซ่บ แกงก็แซ่บ สมัยแต่กี้สิเอาข้าวขึ้นเล้า สิปิ้งไก่โตแบบนี้ล่ะพี่น้อง เคยบ่ ปิ้งไก่โตแบบนี้ ไปไหว้หัวนา ไปบอกเจ้าไร่เจ้านา สิเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วเด้อ ปิ้งไก่โตแบบนี้ เหล้าขาว ไปเว้าเพิ่น มันเป็นความเชื่อของคนอีสานพี่น้อง แต่ปัจจุบันนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วล่ะ ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้ว บ่ค่อยเห็นมีคนเฮ็ด เหลือเฮ็ดก็สิเป็นส่วนน้อย เครื่องในมัน ตับน้อยมัน แซ่บ อันนั้นลาวมัก มากินนำกันพี่น้อง หลายอยู่พุ้นน่ะ หลายอยู่ แห้น หอม หอม ย่างไฟ ย่างไฟอ่อนๆ ปีหน้าเจ้าของ ดังตบบัดนึง อันนี้สาวนาลาวก็มัก เอาไว้ถ้าแห้น แนะนำคนแข้วดีนะ แต่กี้พ่อแม่ปิ้ง เพิ่นสิแบ่งให้ขาหนึ่ง ขาหนึ่งกินสามคนพู้นเด้อพี่น้อง พี่น้องสาวหน้าลาวมีสามคน เพิ่นหักให้ขาหนึ่งจั่งซี้ ป้อนน้องพร้อม น้องก็กินบ่หลายคำดอก เป็นหม่ามเอื้อยหั้นตั่วเนาะ <laughs> ให้มันอิ่มเด้ออีหล่า เพิ่นสิว่าโลดนะพี่น้อง แม่สาวหน้าลาว บ้านสาวหน้าลาวกำลังซ้อมฟ้อน บุญบ้านสาวหน้าลาว วันที่ 24 ก็ 25 26 มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งสาวหน้าลาวฟ้อนเด้อ ครับ กินข้าวแซ่บเบิดเจ้าของ <laughs> ไตไก่แต่กี้ก็บ่ได้กินเด้ พ่อแม่ตั๋ว ยังน้อยกินบ่ได้ มันสิหยาบสิมึนเว้ายากพะนะ สรุปบ่ได้กินจ้ะ ผู้ใหญ่ตั๋วกินเบิด แซ่บแท้ๆ เลยเนาะ กึนมัน สมัยแต่เป็นเด็กน้อย พ่อแม่พาแต่สาวหน้าลาวกับเอื้อยไปนอนนา สมัยแต่กี้ครอบครัวสาวหน้าลาวนอนนาตั่ว มีอยู่เรือน เพิ่นพาไปนอนนาเฮ็ดเวียก ได้กินข้าวกับซอสฝาเขียวดีหลายพี่น้องเอ้ย ถ้ามันดี ซอสฝาเขียว จนสิเบิดขวดเพิ่นยังพามานอนบ้าน ขนมข้างในบ่ได้กินกะละดอก บ่ได้เข้ามาในบ้าน หากินหมากไม้หมากไหล นำโพนเถียงนำคูนาไปซั้น ขนมของเด็กน้อยบ้านนอก คิดในใจ ทุกข์หลาย ใหญ่ขึ้นนี่ละ หาเงินได้สิซื้อกินเบิดซุอย่าง สาวหน้าลาวว่า แม่นอีหลีพี่น้อง ได้กินเบิดซุอย่างอีหลี กินจนโตสิแตกแล้ว กินจนอ้วน <laughs> แต่เด็กน้อยบ่ได้กินน่ะนะ กินไปก็ส่ำนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปไสไปเที่ยวไสบ่แล้วตำบักหุ่งคือเก่า กลับมากินตำบักหุ่งคือเก่า แซ่บคือเก่าตำบักหุ่ง ไปกินสเต็กชาบู ชาบูชิ พวกสายพาน กลับมาฮอดบ้านหิวข้าวคือเก่า จ้ำป่นจ้ำแจ่วสนั่น เป็นคือกันบ่พี่น้อง